สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวมาพบกับสองน้องอ่อนซองซุงเลยพี่น้องอุ้ยรู้สึกว่าแก้มคืออยากเป่าๆคือแบบอมไม่ไหวเนาะพี่น้องโอ้อ้วนคืออีกแล้วฮะก็รู้สึกจอยวางอันไปเกี่ยวเขาหน้าซะดีมรู้สึกว่ามันกลับมาอ้วนอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาอันมาบันซอกพี่น้องมาเฮือนลุง ลุงไปเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดสู่กินพี่น้องมื้อนี้นะ มาลีนเฮือนลุงโซมเนาะลุงอันแบบ อัน ลุงแบบออนมาใส่ขาอันออนเคยมาเอ่อมา ยามขาขากับละอันกับลุงนะพี่น้อง ลุงโสมเนาะอาอ้ายพ่อใหญ่โอพี่น้องยามขามื้อนั้นก็ได้กุ้งกุ้งเมื่อก่อนแล้วก็ได้ปลานำเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เฮือนลุงโสมพี่น้องอยู่บ้านตอก บ้านบ่ได้ใกล้บ่ได้ใกล้กันดอกพี่น้อง พอกระเทิน <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันลุงเพิ่นเฮ็ดอันเลือดแปลงเป็ดเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นมีขั้นตอนใดๆแน่เนาะพี่น้อง เออถ้าไผมามาเที่ยวลาวนี่บ่ควรพลาดเด้อพี่น้องเลือดแปลงเป็ดนี่เนาะ ควรต้องลิ้มลองมาแล้วต้องลิ้มลอง ออนเชื่อว่าหลายคนก็เคยกินแหละอยู่ในลาวนี่ส่วนน้อยว่าสิบ่เคยกินเนาะเลือดเลือดแบบเกี่ยวกับอันเลือดแปลงปอกแปลงเป็ดนี่พี่น้องออนเป็นคนหนึ่งมักกินแห้งเนาะ ออนกินได้ทุกอย่าง ของดิบก็กินได้ กินได้เบิดแหละคือแบบอันจุตอกจุตับนี่ตะกี้ก็เป็นคนบ่มักกินแต่เดี๋ยวนี้กิน กินได้ทุกอย่างอยู่นำพ่อโออยู่นำมันพ่อใหญ่โอหลายกินได้ทุกอย่างแล้วพากินกินหยังกินเบิดเนาะพี่น้อง อันน่ะพ่อใหญ่โอกับอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังอัน จัดการเป็ดเสือดเนาะพี่น้องอันนี้ก็ผักพ่อใหญ่โอเพิ่นไปอันซื้อในตลาดบ้านซอกเลยพี่น้อง ซื้อผอกซื้อผักเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหมักถั่วหมักพริกมีผักหอม เอออ่ะ อ่ะ ป้าเพิ่นบ่อยู่เรือนพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเกี่ยวข้าว มีแต่ลุงอยู่เนาะ เกีย
โอ้คักเออ
ผักหอม นี่เนาะสิอันต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกลวกลวกเป็ดแล้วก็ลกคนเนาะพี่น้อง ครัวเป็ด บ่ได้ถ่ายตอนเสือดเนาะพี่น้องเดี๋ยวติดเหลือง อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิติดเหลืองบ่ติดถ่ายลองเบิ่งเนาะพี่น้องแต่ก็ตัดเอา พี่น้องลกคนลกคน ลกคนลกคน เป็ดเจ้าแล้วจักโตของสม
หืม
เป็ดเจ้าแล้วจักโต
หลาย
น่าละใหญ่ว่ะ
อืม
ให้พี่น้อง ยางมายอมมาเยี่ยมอยู่ใช่ไหมปูตัวนึงก็นอนอยู่
อยู่คอกกู
นี่จ้ะ
นี่ก็ย่างเข้าไป
นี่ไปเบิ่งเป็ดลุงโสมก่อนพี่น้อง <laughs> แลนแกงก่อน นี่อ่ะนี่เป็ดเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่เด้ตัวนี้ใหญ่ โอ้โห เป็ดหลาย โอ้พี่น้องอุ้ยมันไข่ด่ะ นี่พี่น้องคอกเป็ดเพิ่นน่ะโอ้ บ่ต้องซื้อผู้ผู้ผู้ทางในไข่ ลูกไข่อยู่ เลี้ยงขายแทงขายให้กินน้ำพี่น้อง เนี่ยเออ ไปไทยก็อยู่ได้ดอกเลยนี่ นี่พี่น้อง อุ้ยมันในเป็ดมึงมึงตัวนี้ มันไข่ เบียร์ลาวเบียร์ของคนลาวมีลังเบียร์ว่าโอ้เป็ดกินเบียร์พี่น้อง สองเมมั้งน่ะ เป็ดละลายนี่ของเป็ดลาว ท่านี้ก็หักกับบอไปยังพี่น้อง อืมตัวใหญ่ละขายได้ประมาณ ตัวใหญ่ๆก็ตัวละระดับสองแสนเกือบพันก็มีพี่น้องถ้าตัวมันใหญ่อะไรนะ เป็ดผูนะพี่น้องเนาะถ้าตัวมันใหญ่มันก็ราคาแพง อุ้ย น้องคืออันนี้อ่าลุงเพิ่นคั่วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเป็ดเนาะอันนี้เป็นพวกหนังพวกอันนั้นพวกเครื่องในเนาะพี่น้อง อันนี้สิต้มมาเนาะ เอ้ย ลวกอะไรเออ
ลอง เออ
น้องใบขี้หูดเอามาแต่ผู้นี่ ในสวนลูกหน่อยเอาใส่ลงไป ใบขี้หูดใบขี้หูด เนาะอันนี้เป็นเครื่องในเนาะอันนี้คือต้มเนาะ
ยิงยิงชี้จอกเลยนะ
แล้วก็ให้ลุงสมเป็นซอย
ชี้จอกรอด
แล้วก็มีตัวอย่างนะพี่น้องอันนี้เป็นพวกเครื่องใน อันนี้ก็ของดี
ใหญ่สมดังแน่
ได้เพศมาจักหรือว่าตอกเจ้า
พี่ยั่งแล้ว
หนาคือกันอยู่พี่น้อง
โอ้ยเขาอะไรท้องทอดเลย
จนไลฟ์ซบสิคือกันเนาะอ่อนก็ได้เนี่ยพอ <laughs> จำดูจบนะ
เมื่อไรให้แม่พ่อคนไอ้ก็พ้นผ่าหัวเขาอยู่นี่
พี่ พี่เห็นว่าลุงสมจะดังเนี่ย เอาไปเอาไปย่ามย่ามคานี่
เป๊ปซี่
ยาบำรุงร่างกายพี่น้อง
เป๊ปซี่ขึ้นบ้านนะเนี่ย
กินมื้อละหน่อยแล้วก็ ไม่เห็นนอนรับ
บนใบอันนั้นบ่
ไอ้คนที่ดอน
อืม
ฮะฮะ
เฮ็ดอยู่นอกเตียงนั่นนี่นี่เจ้าอิงผลิตนั่น
แล้วไปมันเด้อบัดนี้
โอ้ยเรียนก็มันเปื่อน
โอ้ที่จ่าข้างหลังพูพี่น้อง
นี่ขอตัวนั้น
อืม อ่ะของจอยมาสิ
อยากจอก
อืมเสียงกัน
เนาะ อันนี้เป็นซีนเอิกมา ซอยเห็ดตอนน้อยๆน้อยแห้งเลยน้อยๆบอกว่าน้อยๆมาทอดบางๆ
แหน่ว่าจะ ว่าจะขึ้นเอามีดได้เมื่อกี้นี่ ยังลืมอยู่
นี่ก็ก็เทินก็ซอยด้วยแล้วผ่าก็ได้ซอยแล้วซะ
เครื่องใน
เออ
อืม กินยากินยาดีไปน้อยหนึ่งตาก็อยากอันนี้นะ
ยังไงมัน
ตาก็อยากไปเบื่อ
ยังให้หน่อยก็เอาโฟกต่ำเอา
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิปิ้งเอาสิย่างเนาะพี่น้องเนาะ ย่างแล้วเพิ่นจะเพิ่นจะเอาไปซอยน้ำบ่เนาะหรือใดเนาะพี่น้อง
บ่ได้ซอยปิ้งกินซื่อ
หรือว่าอันเฮ็ดอันมีแต่พวกเครื่องในกับหลวงเนาะพี่น้อง
ที่เฮ็ดเลือดแป้งมีแต่เครื่องใน
นี่ย่างเป็ดเนาะพี่น้อง พี่น้องเลือด
จอกแรกคือมันอย่างมาซา
นี่คือเลือด
จอกที่สองว่าจะขาดตัว
นี่พี่น้อง อันนั้นก็ซอยยังบ่แล้วอยู่
ที่แล้ว
ไกลแล้วพี่น้องไกลสิได้กินแล้วอันนี้ก็เป็นอัน
เป็นเงางอยใช่ไหมตัวนี้เป็นซอยซอยจำซอยจำงูเขา
หัวเผา นี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้คอยกินพร้อมกันนะพี่น้อง อืมมีผักอันนี้ผักไก่ทอดมีพริกมีหมกถั่วแล้วก็มีหอมเสริม อืม ทานแล้วก็กรอกสองกรอก
จบรายการ
ซอย ซอยแปดศาสตร์แล้วพี่น้องยังบ่แล้วอยู่
ย่ำเนี่ยตัวหรือบ่ย่ำ
ใส่จานแล้วก็โห้ยต้องหอมเนาะ
ลุกเลยเนาะ
คนบ่เห็นหง
แล้วก็
สวงโลดมัน
ผักปิ้งย่างหัวมัน
โอ้ยเกี่ยวเขา
กินน้ำแล้วพี่น้องกินแกม
เกี่ยวเขาซ้าจะหน่อยเจ้าเปรียบเขาจะหน่อยหัน
โทรหา หยุด
เบิ่งเบิ่งทำไมทำไม
เด้นางวิธีผสม เลือดหนึ่งส่วนน้ำสองส่วน
นี่พี่น้อง
น้ำน้ำข้าวต้มมันนี่ อืม
นี่เหอะฉันชอบพี่น้อง
เอาซีม มันยัง แต่ว่าเข้มนั่นยังแซ่บเลย นั่นกล้ามดู เหมาะกล้าม กล้ามซ่าหากว่าหักหักแซ่บ
ปิ้งมาแล้วพี่น้อง กินแบบครอบครัวเลยพี่น้องกินกับหมู่ เฮ็ดกินกินไปนำอันนี้ไว้กินน้ำหลัง
พี่น้องพี่น้อง
พออาจารย์ลงมาหน้าแม่เด้อ
มาเด้อ
อย่าลี จวดจาดกินแล้วตาเสื่อม
แก้โควิดเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะดี
อย่าดี
ยาน
อย่าดีเมืองลาวพี่น้อง
เพียงลูก
เนี่ยให้เหลือใส่
ตั้งภาพไว้ลุกมาแล้ว
อืม
อาจจะได้เขียนชื่อแล้วเนาะพี่น้อง
นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเลือดแปลงเป็ดเนาะนี่เนาะเห็ดเห็ดสามถาดนี่สิจงไว้ให้นี่ป่าบ่
พอได้กินยังว่าหน่อยเนาะ
เห็ดสองถาดสามถาด อันนี้ก็จะเป็นงัวเผา แล้วก็เจล เจลเพียแล้วก็มีผักเนาะกินอยู่เพื่อนลุงมื้อนี้นะพี่น้อง
ยัง ยังนี้เขา
อยู่บ้านซอก
จะกินมันกามไปก่อน
ยังบ่กลับเลย
มายามลุง
นี่
นี่น้อยลืมเบิ่งปีกมา
อัดอัดอัดเด้อหน่อย อัดประตูเลยหน่อย
เอิ้นกินในกลัว
มาแล้วพี่น้อง
อืม
เลือดแปลงเป็ดเด้อ
เออ
ฝีมือลุงโสม
อ้าวฝีมือลุงสมเด้อเด้
ไปดีพี่น้องมาเด้อมาเด้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเจ้า
อกินเลือดแปลงน้ำกันเด้อมา
เด้ฝีมือลุง
สบายดี
นี่มา
สม
มายามพ่อลุงมานี่
มาหอดบันศอกเลยพี่น้องสองมือแล้วมาบันศอก
มายามพ่อลุงตั้งแต่
กินมาบาไว้ดิ
สบายดี
โควิด
เออ
ก็เลยบ่ได้ค่อยหากัน
อันนี้จอยจิต
มันไม่คิดตัวเอง
เมียเจ้าซื้อจิตบ่
<laughs> แซ่บเลยพี่น้อง
จอย ซื้อจิตบ่เมียเจ้าน่ะ
มึงเนี่ยผ้าก็อยู่ต้นหนาแต่ผ้าอีโตะนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อทุกคน
ตายนะ
เอาเอาตัวเดียวบ่เอาตัวนี้บ่ไว้บ่
พักแล้วมื้อนี้มาบ้านซอกเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เยี่ยมยามทำข้าวพี่น้องลุงทางนี้เด้อเพิ่นฮับต้อนมื้อนี้
เด้อพี่น้อง
เออนี่สิงัวเผาพร้อมเนาะ
มึงเนี่ยสีงัวเผา
มีหัวเผาพร้อมโอ้ยเป็นแต่แซ่บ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 
อ่า งัวเผาพร้อม
อันเดแจวมัน
มานำนางสาวอ่อนมื้อนี้นั่น
นะ
แซ่บ
อู้เพชรแทงจัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีปิ้งเป็ดพร้อมนะ
ปีกงาม
เนาะมีแต่ทางนั้นละเพิ่นบ่แซ่บนำทางปุ่น
ผู้ลางคนคือแบบเฉย
เพิ่นบ่แซ่บ
ลำค่ายลำค่ายอยู่เพิ่น
นี่ไหมครับ
เอาเข่าคือบ่เอาอัน
เด้ติบขาวข้างหลังเด้
เอามาให้พอจอยคนนี้เอาเลยอยากกินข้าวจะข้างเดียว
อันจอกน้อยๆเนาะพี่น้อง
จะจ่อยังเหรอบ่ฮู้
อืม
แก่ข้าว
แกะเข่งพอดีอืม
นี่
ดองเฮ็ดลิ้นจือบ่นั่นลุง
แม่นแหละ
หน้าพังไม้
อืม
อืม
ดองเฮ็ด
เฮ็ดดินจือน้ำมักน้ำมัก
น้ำมักเพิ่นว่าลุงว่า
น้ำมักได้นี่นะน้ำมักเฮ็ดดินจือเฮ็ดที่ม่านพร้อมได้นี่
เออ คนละนิดละหน่อยกินข้าวแซ่บ
เฮ็ดที่ม่านเด้อที่เด้อเฮ็ดที่ม่านเป็นยาได้เฮ็ดที่ม่าน
ห่มใหม่กับห่มเย็นห่มเย็นพี่น้องเกินเพิ่น
ทานนั่นรองประธานกดกล้าเอาให้นี่
ห่มกกยุ่มเนาะ
ทานจอยซีไปไล่เด้อเอาให้เด้อ เฮ็ดที่ม่าน
เฮ็ดที่ม่านเพิ่นว่า
ที่เมืองนองเพิ่นบอก
โอ้ยถ้ารองประธานกดกล้าแข็งนะเพิ่นประกอบส่วน
เฮ็ดพี่ม่านจนเต็มจอก
อ่ะพี่น้อง
เฮ็ดพี่ม่านจนเต็มจอกพี่น้องเอ้ย แกเจ็บหลังเจ็บแอวเพิ่นว่าเพิ่นว่าพวกผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังซี่เนาะพี่น้อง กินแก่เจ็บหลังเจ็บแอวปวดหลังปวดแอวเพิ่นว่า
เที่ยงบ่
คนบ้านพ่อเฒ่าก็ใส่แว่นนะผู้มือนี่
ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา
โอ้ยคันมือเฮือนบ่ได้ใส่แว่นนะคันมือเฮือนนะ
เจ็บหลังเจ็บแอว
มา
อยู่เฮือนบ่ได้ไปออกไปข้างนอก พี่น้องเลย
กินอันนี้มันก็เป็นตะแสบแล้วเนาะมันก็ต้องมีเน็ตแน่
ชั้นน้อยหนึ่งพี่น้อง
สร้างสรรค์
โอ้วันเลย ว่าแต่ว่าคนต้องกินก็เป็นหยังหรอก
อืม แสบเด้เลือดแป้งนะ
ของกินเก่า เป็นบางช่วงบางข้าว
แม่ป้าก็ไปเกี่ยวเขารับจ้างเกี่ยวเขาพันมาอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากกินเป็ดลาว
มาลักกินเป็ดเพิ่นได้นี่นะ ไอ้ดอกเป็ดเพิ่นหลายอยู่เนาะ
กักตัวอยู่บ้านดน
แป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวอืมจุอ่อนจุ
ไม่กินเป็ดดนแล้ว
ก็นั่งจะ
งัวเผานะสิงัวเผาตัวนั้น
เออ
มา
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้
ว่าสิตอกน้อยเนาะยังเต็มยังเต็มไปเลย
อ คิดมาแต่เฮิงแล้วอยากอยาก อืมเหลือนบ่อนี่เนาะลุง
เออ
บ่ค่อยกำเนาะ
มันเป็นแล้วมันกล้ามแล้วเมื่อกี้เนี่ยบอกกินมัน
พี่น้องตุ้ยเขาปีเด้อพี่น้องเด้อมันจังแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเด้อ
มาพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บนี่พี่น้อง
อืม เติมเลือดเติมพลัง อืม แล้วก็โอ้โหว่า
ตอนนี้ก็ยังยังยังกำลังอยู่กำลังกำลังหาไม้อยู่
แล้ว แล้วก็
โคศกก็ยังขาด
ถ้าถ้าแม่
จุเบิ่นโทรหาเสี่ยวพี่น้อง
อ่าลุงเว้นลุงกิน
อีบังลั่นได้นี่
บอกกับเสี่ยวเพิ่นอยู่บิละ
โทรหาแล้ว เออเอออาบน้ำก่อนเพิ่นว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องแน่พี่น้อง
ถ้าแม่อีบังลั่นมาได้นี่
นี่
พี่น้องแน่
มา
จงไว้เป็นขาบักใหญ่หนึ่งนี่
แม่ แม่บักแอนแลนอยู่ทางนั้นเป็นไงถามหน่อยจ้า
เลือดย่อยเลือดย่อยเลือดย่อย
กกจักบาทสองบาทพี่น้องเพราะไม่ใช่
พี่น้องจัดเป็ดนะเด้อพี่น้อง
แกะข้าว
ไอ้พ่อจอยมาบ่งใหญ่เลยโอ้ยหัวหน้าทีมน่ะ
เอามากกใหญ่ว่ะ กกหนึ่งสองห้ามยก อืม
เออขยันขยันน่ะเลยเรื่อง
มันหวานพี่น้องจวดจัดมันกัน
อากาศหน่อยนึงเนาะพี่น้อง
ยังก็อยู่อ่อนกัน
สู้นะสู้เพื่อ
เกียงตับ
ขมิ้นนวลหอม
เกียง
เออถ้ามี
หวาน
ตับเกียงแห้ง
นวลมันจังหวาน
โอ้
หอมเหลือหวาน
โห
อันนี้มันยังไม่ได้มีนวล
อืม
เปลี่ยนตาพี่น้องล้างมือแล้วพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนตาแล้ว
เล็กหน่อยไปเอามะพร้าวมากินเดี๋ยวพี่น้องนะ มาลีเฮือนลุงเพิ่นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชมเลย
กินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลีนเฮือนลุงเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านซอกเนาะแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเลือดแป้งให้กินมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องถามมาก็อย่าลืม
เลือดแปลงเปรต
<laughs> กดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องเพื่อ
กดไลค์ตะโหนให้เนี่ยเด้อ
มีกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
ไล่ให้ตันสบายด
ด้านหลังจำจอกด้านหลังนะบ๊ายบายพี่น้อง
ีสบายดี